วัสดีครับ สวัสดีพี่น้องเอ่อ YouTube ตอนหมอลำใจเกินร้อยและเพจตอนหมอลำใจเกินร้อยนะครับผมมื้อนี้กาสีอ่าไปติดตารางให้น้องๆนะครับ ผมไปติดตารางให้น้องๆ ตารางยังติดตารางเวียนนะครับ พี่น้อง
ได้
ตารางเวียนนะคร
โอ้ยมันัก็ทิ้งไปตั้งนาน
บ
มันมีแดดก็ประมาณชั่วโมงสองชั่วโมง
อ่าเติ้ล
จ้ะเอาอย่างโคตร
มาช่วยก่อน
เราจะไปไหนกันคะวันนี้
ไปติดตารางเวร
อ๋อ
ยังไว้ยังไว้ยังไว้มาสอบบ่เหรือสอบไป
ถ้าสอบนะคะคือม้วนเดียวจบเนาะ
ไหนวันนี้ครัวเราทำอะไรกิน
ม้วนเดียวจบ
ฮะ
ทำอะไรกันคะสตอ
เอาเดี๋ยว
เยอะไป
อาหารอิตาเลียน อันนี้อาหารไทยนี่คือมาซ้อมเต้นน้ำเขา
วางเลยกินสตอ
อาเติ้ลเติ้ล
เราติดไหน
ก็มากินสิ
เราจะติดตรง
พุ่นเทิงพุ่นบ่
เราจะติดตรงนี้
เทิงพุ่นบ่
ได้ละขึ้นข้างในบัดนี้
ขึ้นได้วะเอาเก้าอี้แล้ว
เหยียบไล่บ่ขึ้นก็ได้เด้
ก็ต้องเป็นคนตัวเล็กๆเนาะขึ้น
เมื่อกี้เขาเจ้า <laughs> เพิ่นสิขี่คอเจ้าขึ้นติดโอเคบ่
ฉันชอบ
ตอนนี้แดนกำลังอ่ะ ซ้อมนะครับกำลังซ้อม ซ้อมกับครูใช่ไหม
ใช่ค่ะสอง
คนละจะคน
ฮะ
ซ้อมเท่าละจะคนนี่
เอ่อกลุ่มละสิบคน
อ๋อ
แบ่งแยกเป็นกลุ่มเป็นกลุ่มไป
ใส่กับแมนบ่
ผู้ชายมโหคือกันน่าจะตอนเย็น
ให้ในวางไหนแมนบ่ อ๋อ
แต่ตอนเย็นไปอันครูบอกว่าให้ไปทีละสี่แปด เมื่อกี้สอบไปแล้วสี่แปด
อืม
แล้วก็จะสอบอีกสี่แปดตอนเย็นเนาะ
อืม
ได้ไป
ฮะ
ขึ้น
ใครขึ้น
ผู้ใดตัวน้อย
เก้าอี้มา เธอนั่นแหละตัวเล็กน่ะ เออ
เออ
มาทายบ่สิขี่หลังพี่เติ้ลขึ้น
เอาเดี๋ยวติดอันนี้ก่อน เติ้ลมาติดอันนี้ก่อน
ไอ้นนท์มา
ฮะ
ฝนจะบ่สาดฝนสาดเปียกคือเก่า
ย่านพ้นศาสตร์เมนนท์เนียนนี่ลากตัวนี้มันก็ได้ ได้อยี่ดอกนี้ลากมันจะค้าแล้วก็เดียวเป็นจะค้า
เหยียบขึ้นเลยป่ะแม่
เดี๋ยวติดอันนี้ก้อนแม่อันดับแรกนี่
มันจะบ่พาปีนติ
เอ้ย
แต่โคกกระตำแตกและล่ะ
แม่โคกจังไดไปตำแตกตำโป๊กโป๊กโป๊กไปจังไดไปแตกนี่แม่บ่
โอ๊ย
บอบอยหันยัง
มันร้าวอยู่แล้วบ่
มันลาวมันมัน
อยู่ปกติ
มันร้าวอยู่แล้วอะ
ลาวแตะโดนแล้วอันนั้นเจ้ก็เลยอัน
ถึงข้าวมาแล้วแม่ ถึงข้าวที่น้องจะได้พักแล้วเนาะ
แล้วพี่น้องมันบ่แม่นว่าเฮ็ดหน้าที่เดียวเด้อพี่น้องก็ต้องมาเฮ็ดจังนิดๆหน่อยๆจังซี่แต่ก็ต้องมาเฮ็ดอีกนะพี่น้อง
พอทุกอย่างคือต้อย
เออ ต้องต้องมาเตรียมมาเฮ็ดให้เด็กน้อยนะครับผม
รางวัลบุคคลต้นแบบกินนารีทอง
ได้ถ้วยหยังบ่ได้ถ้วยกาไก่เนาะ
ต่อยกัน
ใช่
เออ
ใช่
กินนารีทองค่ะขายกัน
นี่
ผู้ในถ้วยเงินถ้วยทอง
จากโลก
เจ้าของได้ถ้วยกาไก่
เออ แม่นได้ถ้วยกาไก่ก็เป็นเป็นพี่น้องมันก็เอ้า
เอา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 
เอาคือสั่นว่ามันหิวข้าวอีกแล้วติบ่แม่นเบาหวานช็อตอีกติ
ไปตัวเสียไปจะไปเบาหวานเบาหวาน
คือกินข้าวแล้ว
อืม
กินมาสตอ
ว้ายสะอ่อนเพิ่นป้อนกัน
กินสตอบ่มา
กินสตอไหมคะ
กินสตอไหม
เออ ไม่กินปากมันเหม็นอยู่แล้ว โอ้โห
กินบ่สตอไหม
บ่ บ่
โอ้ยจะเห็นอย่างเนาะห่อน
โอ้โฮ
เอา.